เอาละครับกล่าวสวัสดี เอฟ ซี MTA TT Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเหมือนเดิมครับ ล่านักเตะไทย วันนี้เป็นรูปแบบของประมูลเอา ที่จริงผมประมูลมาเรียบร้อยแล้วล่ะ ตัวที่ผมอยากได้อะคือเซนเตอร์แบ็กของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของโย่งพรรษาเห็นพิบูลผมประมูลไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะ ดูนะ สเกลตัวนี้พลชนะประมูลไว้เอาอยู่ไหนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะจัด นี่ ชนะแค่ สองพัน อ๋อใช้เงินเยอะเยอะอยู่นะ แต่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจบนคลิปต่อไปด้วยนะครับ อ่ะเรามาดูกันเลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆประมูลไม่เคยได้อะลองคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะสอนวิธีประมูลให้ได้ ตัวที่สเกลที่เราอยากได้ไง อ่ะไม่เสียเวลากันเลย เราไปเลยกันเลยดีกว่า อย่างแรกที่เราประมูลน่ะคือ แน่ๆต้องมีอยู่ไหนแล้วนี่บุรีรัมย์แล้วก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ตำแหน่งครับเซนเตอร์แล้วก็อันนี้อยู่ไหนแล้ว แค่ประมูลสเกลบุรีรัมย์อย่างเดียว ไอ้พวกนี้อีเวนต์ลองเล่นอีเวนต์เขาก็แจกเอง ไม่ช้าก็เร็ว stamina เรามาดูก่อน เพื่อนๆไปไปประมูลแค่สเกลบุรีรัมย์อย่างเดียวนี่ไง เรือตัวเดียวโดดๆอ่ะเรามาเอากันเลย เรามาดูกันเลย แน่นอนได้ตัวนี้แน่นอนอ๋อมาแล้วไปที่ลีกไทยครับ มาที่บุรีรัมย์เบอร์สามครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ ใส่เสื้อยูเว่กันเลย อ่ะ ทีนี้เราก็ได้โย่งพรรษาแล้ว ล็อกไว้เลย ง่ายๆครับ เดี๋ยวเราไปเข้าทีมเลยดีกว่า จับเข้าทีมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนทีมก่อน อยู่ไหนตรงนี้ ที่จริงโยงภาษาผมมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเป็น carry over แล้ว เป็นซีซั่นที่แล้ว ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วย ผมเป็นคนพูดไม่ชัดสักเท่าไหร่ อ่ะ น่าจะอยู่ท้ายสุด เอาอยู่ไหนแล้ว นักเตะเยอะจัดทัน carry over feature best player อ่ะอยู่ไหนอ่ะนี่ไง พี่โยงภาษาของเรา แทน carry over เดี๋ยวเราเอาตัว carry over ไปไอไปอัพให้กับเขาเลย อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรมารอดูกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let you go. Give it time and we will grow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, I'll follow, I'll follow you. So don't pull the rug from underneath us. We're in trouble, but we got the love. Don't pull the rug from underneath us. Crash it down fast and spread your last. But what are we now? If we never tried, what?